ไม่ต้องเป็นแฟนกันเลยก็ได้ ตอนนี้แค่มีเธอมายืนใกล้ๆแค่เท่านั้นก็มีความสุขมากมายถ้ามากกว่านี้ฉันกลัวจะดูวุ่นวายแต่
นี่นะครับสูตรตอนเช้าจะได้ตื่นตื่นกันนะครับเพราะง่วงเหลือเกินมะนาว
อ๋อคือมะนาว
เกลือ
อือเปรี้ยวจี๊ด
เออถ้าเป็น ใครอยากตื่นนั้นแนะนำได้สูตรนี้มาจากปอนครับ
อ่า อืม
แอบมองแอบให้แบบ เหมือนคนทำอะไรผิดอ่ะ
มองไว้มองมองแล้วมอง
แต่ก็มองอย่างนี้
จะแทรกตัวแทรกตัว
ต้องลองเปลี่ยนเควินดวงนี้ให้เป็น
วอร์มวอร์ม
น้องครับ สัมภาษณ์หน่อยครับน้อง
ไม่ได้ครับ
ซีนเมื่อกี้คือซีนอะไรครับ
ซีนนอนโรงพยาบาล
แล้วยังไงต่อครับ
แล้วคุณก็พาผมขึ้นไปดาดฟ้า
อ่าพาไปทำอะไรฮะ
ขาผมเจ็บ
ไหนขาเจ็บยังไง
เฟือกอยู่
อ๋อ
ตอนเนี้ย หิวข้าวอยากกินข้าว
หิวมากไหมครับ
มาก
หิวมากถ้ากินข้าว
แล้ว แล้วบุย
อ่ะเข้าประตู ป๊อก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 เอาไปปึ๊บ
โอ้โห
ใช่สวัสดีคุณครูใช่ไหมเขาเป็นครูเรา
สวัสดีสิ
เออเขาเป็นครูต้องสวัสดีอ่าสวัสดีครับอะไร
กูว่าเรื่องพี่มึงอ่ะไม่มีเงื่อนงำแน่เลยกูดูโคนันมากูรู้
อาจารย์มีรุ่นพี่เป็นทนายอยู่ส่วนค่าจ้างเอ้ยส่วนเราก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องค่าจ้างด้วยนะเดี๋ยวอาจารย์ช่วยออกเอง
เดี๋ยวหนูช่วยออกด้วย
ไม่เป็นไร ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะแต่ก็ขอรับไปแค่น้ำใจอะไรเอาไปไว้
เดี๋ยวพี่มึงก็ติดคุกจริงหรอก
ปล่อยไม่ติดคุกเลย
เออจริงเฮียกูว่างั้นน่ะแม่งเลย
เฮ้ย
คนไหนคือชิมอน คนนี้เหรอ คนนี้เหรอแล้วคนนี้ลุยแป้งเหรอ
ใช่
เหมือนไหมเนี่ย
ไอ้ ไม่รู้ว่าติดอะไร
ตกลงมึงเป็นคนยิงใช่ไหม
ใช่ ยิง
แล้วมึงทำทำเหี้ยอะไรวะแล้วมึงทำทำเหี้ยอะไรวะ
กูแค่จะขโมยของไปใช้หนี้อ่ะแต่กูไม่คิดว่าคุณก้องก็จะมาเห็น
กูขอร้องเถอะ มึงบอกความจริงมาว่าคืนนั้นมึงทำเหี้ยลงไป กูได้ช่วยมึงได้ไง
มึงลืมเถอะที่กูสัญญากับพ่อกับแม่ไว้ว่ากูจะดูแลมึงไม่ได้
เฮ้ยไอ้สายฟ้า
นี่เป็นไงพี่ชายมาเป่ามือให้น้องด้วยเป็นไง
ฉันจึงเป่าขา
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเราต้องอยู่นู่นไม่ใช่เหรอ
ยาหม่องทาไหม ยาหม่องทาแก้ปวด
เดี๋ยวก็หายแล้ว
พี่ผมเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
เขาเพิ่งสารภาพว่าเป็นคนยิงคุณก้องเกียรติเองครับ
ฮะ เออผมว่ามันต้องมีอะไรที่มันเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยครับ ผมขอเข้าไปคุยกับพี่ชายผมได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ หลังจากนี้พี่ชายของน้องต้องถูกนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำเพื่อสอบสวนเพิ่มขอตัวครับ
ปล่อยมือ
มึง
ผ่านครับผ่าน แสดงว่าพ่อมีโอกาสไม่ฟื้นนะครับ
ก็คงต้องรอดูอาการอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้เพิ่งผ่าตัดเสร็จหมอคงบอกอะไรมากไม่ได้
อยากให้อยู่ด้วยกันไปนานๆนั่งพิงกันทุกวันให้
เอาละครับตอนนี้ก็จบซีนเปียกฝนไปนิดหน่อยเรียกได้ว่านิดหน่อยเพราะว่าต่อไปนั้นเปียกแบบ เปียกเปียกเปียกโอ้ ไปเราไปเตรียมตัวซีนต่อไปกันครับ
แล้วเราจะผ่านทุกเรื่องราวไปอย่างเคยแค่มีเธอ
เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยผ่านแล้วขอบคุณครับผมเลิกกองแล้วขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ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 กลับบ้านเถอะ
ต้องเป็นแฟนกันเลยก็ได้ ตอนนี้แค่มีเธอมายืนใกล้ๆแค่เท่านั้นก็มีความสุขมากมายถ้ามากกว่านี้ฉันกลัวจะดูวุ่นวายแต่ยังไม่ต้อง